นักวาดรูปเป็นอีกหนึ่งอาชีพอิสระที่ต้องใช้ทักษะทางศิลป์สร้างสรรค์ผลงาน หรือจะเรียกว่าสินค้าก็ได้สำหรับคนที่ใช้ศาสตร์ผสมศิลป์เรียนรู้บ่มเพาะจิตวิญญาณผสานทักษะเฉพาะตัวที่ไม่ได้มีอยู่ทั่วไปเพื่อประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงปากท้อง นักวาดรูปหรือที่หลายคนเรียกว่าศิลปิน หลายท่านสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ เพียงเพราะปรารถนาส่วนตัว บางท่านตั้งใจสร้างสรรค์ศิลปะเพื่อการค้า โดยมีคนที่รักงานศิลปะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก ปกติแล้วในการค้าขายงานศิลปะ นอกจากออกงานแกลเลอรี่ก็จะมีแหล่งพบปะกันเฉพาะกลุ่ม งานประมูลตลาดที่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่าน ซึ่งเป็นการดึงดูดกันระหว่างผู้สร้างศิลป์และผู้เสพศิลป์ ซึ่งอาจต้องรอเวลาการมาเจอกันพอสมควร กว่าที่ผู้ซื้อจะได้เจอกับงานศิลป์ที่ถูกใจ นอกจากการสร้างสรรค์ผลงานของศิลปินอย่างอิสระแล้ว ยังมีหลายท่านที่ใช้ทักษะการวาดรูปไปประกอบในอาชีพลักษณะที่มีการว่าจ้าง อย่างการไปอยู่ในสังกัดบริษัท ที่ต้องมีฝ่ายรับผิดชอบด้านงานศิลปกรรม งานสร้างฉากในบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์หรือภาพยนตร์ บริษัทรับทำอีเวนต์ ศูนย์แสดงสินค้า หรือบางท่านก็ผันตัวไปเป็นครูบาอาจารย์ สอนศิลปะให้กับผู้ที่สนใจ และรักการสร้างงานศิลป์เช่นเดียวกับตน ทั้งหมดล้วนต้องใช้ทักษะการวาดรูปทั้งสิ้น และใช้ในโหมดออฟไลน์ในขณะที่โลกกำลังออนไลน์ จะดีกว่าไหมหากศิลปินแต่ละท่านนำทักษะเฉพาะทางที่ตนมี ยกมาไว้บนโลกออนไลน์ เพื่อความทันสมัยและเข้าถึงง่าย ทั้งในมุมของผู้ที่ต้องเสพหรือศึกษางานศิลปะ และไม่ว่าจะด้วยปรารถนาส่วนตนของศิลปิน หรือด้วยการประกอบอาชีพ ก็ล้วนแต่จะมองเห็นเป็นประโยชน์ทั้งสิ้น การนำเสนอผลงานสู่ดิจิทัลสำหรับศิลปินนักวาดรูปสามารถทำออกมาได้หลายแขนงอาชีพ ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับความถนัดและจุดประสงค์ของแต่ละท่าน สามารถทำได้ตั้งแต่ความต้องการเพียงแค่ถ่ายทอดงานศิลปะสู่สายตาชาวโลก ตลอดไปจนถึงการขายผลงานเพื่อสร้างรายได้ ซึ่งสามารถสร้างเป็นแกลเลอรี่หรือแคตตาล็อกออนไลน์ให้ผู้คนเข้าถึง เพื่อเลือกซื้องานศิลปะได้ง่ายและสะดวก ซึ่งศิลปินไม่ต้องทำอะไรมาก เนื่องจากงานศิลปะเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่ม มีตลาดที่เฉพาะเจาะจง แต่ที่ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมก็มีเรื่องที่เกี่ยวกับการค้าออนไลน์ เช่นการรับชำระเงินออนไลน์ การสร้างระบบร้านค้าออนไลน์ และบริการจัดส่ง โดยเฉพาะรูปภาพที่มีขนาดใหญ่ ต้องไปศึกษาวิธีการเหล่านี้เพิ่มเติม สำหรับแขนงอาชีพอื่นๆ อย่างบริษัททำฉาก งานอีเวนต์ ศิลปินต้องปรับตัวเองในเรื่องการใช้เครื่องมือดิจิทัลในการสร้างงาน ให้ออกมาอยู่ในรูปแบบไฟล์งานดิจิทัล ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการทำงานยุคสมัยนี้ เนื่องจากเป็นงานลักษณะที่ต้องมีการประชุมเตรียมงาน เพื่อการวางแผนไฟล์งานศิลป์หรือ artwork จึงต้องถูกสร้างขึ้นมา และเป็นส่วนหนึ่งของงานในรูปแบบดิจิทัล ส่วนผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายทอดความรู้ไม่ว่าสังกัดในโรงเรียนหรือสถาบันสอนศิลปะ หรือจะสอนการวาดรูปบนโลกออนไลน์ผ่านโซเชียลต่างๆ ก็ต้องใช้เครื่องมือดิจิทัลในการสร้างสรรค์ผลงานออกมา แม้เนื้อหาการสอนจะเน้นสร้างงานศิลปะบนผืนผ้าใบก็ตาม แต่การจะหาลูกค้าก็ต้องมีการทำการตลาด ทำ artwork สร้างสื่อโฆษณา ดังนั้นงานศิลปะก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องปรับตัวมาอยู่ในรูปแบบดิจิทัล ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแขนงอาชีพที่เกิดขึ้นและมีอยู่ในโลกปัจจุบัน ซึ่งหากศิลปินต้องการปรับตัวเพื่อเลี้ยงชีพ หรือด้วยเพราะต้องการถ่ายทอดผลงาน การปรับตัวสู่ยุคดิจิทัล จึงเป็นสิ่งจำเป็นในยุคนี้ และนอกจากจะปรับตัวเรียนรู้การเปลี่ยนผ่าน จากผืนผ้าใบสู่ผืนผ้าออนไลน์แล้ว ยังต้องเรียนรู้เครื่องมืออื่นๆในโลกออนไลน์ เพื่อจะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และแน่นอนทุกคนย่อมมีก้าวแรกเสมอ ก้าวแรกนั้นไม่น่ากลัว แต่ผลจากการก้าวแรกนั้นอาจดูน่ากลัวกว่า การปรับตัวจากศิลปินผู้ถนัดจับแปรงพู่กันจุ่มสี มาสู่การคลิกเมาส์กดคีย์บอร์ดเพื่อแก้ไขประตูสู่ออนไลน์ ย่อมมีสิ่งผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้นำไปสู่ความคิดวิตกต่างๆ นานา อย่างแรกที่นึกถึงได้คือการปรับตัวของศิลปินเอง ที่อาจเริ่มต้นไม่ถูก ไม่รู้ต้องทำอย่างไร หรือเรียนรู้อะไรก่อนหลัง บางอย่างฝืนทำเกินไปก็อาจได้ผลลัพธ์ที่ไม่สู้ดีนัก ส่วนการนำงานศิลปะเข้าสู่โลกออนไลน์ ผู้คนที่เข้าถึงได้ก็มาจากหลายแหล่ง ใครเป็นใครก็หารู้ได้ จึงมีโอกาสจะถูกก๊อปปี้ผลงาน หรือขโมยไอเดียสร้างสรรค์งานศิลปะ ซึ่งนักวาดรูปออนไลน์มือใหม่ต้องเรียนรู้ถึงวิธีป้องกัน เพื่อเท่าทันเล่ห์เหลี่ยมออนไลน์